ไม่อยากให้ uncle ไปฟัง คนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสองเนี่ยค่ะ เป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย ซึ่งพอไปฟังนั้นเสร็จอ่ะก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธ เพราะจริงๆแล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะ เพราะตอนนี้ทางนั้นน่ะเขาอยากจะดูเท่เขาก็จะพูดอะไรออกมาที่มันที่มันไม่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติค่ะ แต่ว่าจริงๆที่เราต้องการเนี่ยคือต้องการความสงบสุขให้เกิดขึ้นเหมือนตอนก่อนที่จะปะทะกันตรงชายแดนนะคะ
นี่เป็นเพียงแค่บางช่วงเท่านั้นนะครับ คลิปเสียงเต็มจริงๆทั้งหมดเนี่ย สมเด็จฮุนเซนบอกว่าความยาวของการสนทนาจะอยู่ที่ สิบเจ็ด นาที หก วินาทีนะครับ แต่คลิปเสียงที่มีการเผยแพร่ณขณะนี้นี่คือ เก้า นาที สามสิบ วินาที สมเด็จฮุนเซนเนี่ยบอกว่าถ้าฝั่งไทยเรียกร้อง จะเผยแพร่ฉบับเต็ม สิบเจ็ด นาที หก วินาทีด้วย ขณะนี้ก็กำลังรอกันอยู่ว่าจะมีการเผยแพร่หรือไม่
ค่ะ
แต่หลังจากที่คลิปเสียงนี้ปรากฏออกมาคุณผู้ชมครับ ท่านนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารแถลงข่าวด่วนนะครับ โดยระบุใจความสำคัญก็คือ เสียงที่ได้ฟังไป การพูดคุยเจรจาเป็นเทคนิคการเจรจาต่อรองเพื่อจะรักษาไว้ซึ่งความสงบสุขและประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติ ที่บอกว่าฝั่งตรงข้ามนั่นหมายถึงไทยกับกัมพูชาเป็นฝั่งตรงข้ามกัน
คือพยายามจะทำความเข้าใจก่อนว่าเออเขาโกรธเรื่องนี้นะเขาโกรธแล้วก็เป็นเทคนิคในการพูดหลังไมค์หลังบ้านเนาะที่เป็นการพูดแบบ private conversation นะมันก็ไม่ได้ควรจะเอามาเปิดเผยนะเพราะว่ามันเป็นการเทคนิคในการคุยกันการเจรจาต่อรองนะคะ
ก็คือในเรื่องของการที่บอกว่าแม่ทัพภาคสองไม่ใช่พวกเราตรงนี้เนี่ยท่านนายกมันเป็นเทคนิคในการสนทนาหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเรานะคะ เรากับกัมพูชาประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยเราเป็นฝั่งตรงข้ามมาอยู่แล้วการที่จะมาคุยอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องคุยพูดถึงกันไม่ดีอยู่แล้ว
ในการแถลงเนี่ยความยาวของการแถลงทั้งหมดประมาณ เก้า นาทีกว่าๆนายกย้ำสามครั้งนะครับ ว่าเรากับกัมพูชาอยู่ฝั่งตรงข้ามกันคำว่าฝั่งตรงข้ามคือเรากับกัมพูชา เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเต็มๆนะครับรวมไปถึงประโยคที่หลายคนก็ให้ความสนใจ ให้ท่านฮุนเซนเห็นใจหลานหน่อยเพราะตอนนี้คนในประเทศไทยไล่หลานไปเป็นนายกเขมรแล้ว ถ้าอยากได้อะไรก็ขอให้บอกเดี๋ยวจัดการให้ เป็นช่วงหนึ่งในคลิปเสียงนะครับในคลิปของการ แถลงข่าววันนี้ครับ
ท่านผู้ชมติดตามรายการเราทั้งรายการนะคะ วันนี้มีเสียงเต็มๆให้ฟังทั้งคลิปเสียงการสนทนาและสิ่งที่ท่านนายกแถลงเต็มๆไม่ตัดเลยค่ะ หลังจากนายกแถลงไม่นานนะคะ มีสองคำที่ตอนนี้ฮิตมากนะคะ อาจจะถูกเรียกร้อง